ยี่สิบเก้า สถานภาพของประเทศไทยที่ถูกต้องที่คนไทยควรทราบ ก่อนมีโรคระบาดโควิด เพื่อนบอกว่าหลงด่ารัฐบาลมานาน วันนี้ขอกราบไหว้ประเทศไทยและคนไทยทุกคน ที่ได้ช่วยสร้างชาติมาตลอด มาดูกันว่าประเทศไทยในสังคมโลกเป็นอย่างไร สถานภาพของประเทศไทยที่ถูกต้องที่คนไทยควรทราบก่อนมีโรคระบาดโควิด หนึ่ง ในบรรดาประเทศที่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติเกือบ สองร้อย ประเทศ แต่มีประเทศที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประเทศเท่านั้น สำหรับประเทศไทยมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของโลก สอง ไทยเป็นตลาดที่มีกำลังซื้ออันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก ดังนั้น อี ยู และอเมริกาจึงกระตือรือร้นที่จะมาขอทำเขตการค้าเสรีที่เรียกว่า Free Trade Area กับไทย สาม ประเทศไทยเป็นประเทศผู้ส่งออกอันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก ซึ่งแสดงว่าถ้าประเทศไทยส่งออกไม่ได้ หรือมีปัญหาการส่งออกก็ทำให้โลกวุ่นได้เหมือนกัน เห็นกันมาแล้วในตอนที่รัฐบาลบริหารงานน้ำไม่เป็น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดอุทกภัยใหญ่ นิคมอุตสาหกรรมเจ็ดแห่งถูกน้ำท่วม การผลิตรถยนต์การผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ชะงัก ทำให้วุ่นวายไปหมดทั้งโลกเมื่อไทยเกิดวิกฤตการเงิน ก็ส่งผลให้ลามไปทั้งเอเชีย รัสเซีย ยุโรปด้วย ไปจนถึงละตินอเมริกา เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในคราววิกฤตต้มยำกุ้ง สี่ ซี ไอ เอ แอบรวบรวมข้อมูลเงินต่างประเทศที่ไหลเข้ามาลงทุนในประเทศไทย แล้วตะลึงว่าไทยมีถึง สองร้อย พันล้านเหรียญ อันนี้เป็นลงทุนจริงๆไม่ใช่เงินในตลาดหุ้น เป็นที่อิจฉาของประเทศใกล้เคียงมากพอสมควรเวียดนามได้ทุ่มสุดตัว สร้างโรงกลั่นน้ำมัน ปรากฏว่ากลั่นไม่ได้เรื่อง น้ำมันที่ได้คุณภาพต่ำ ต่างจากฝีมือวิศวกรไทย นักเคมีไทย ไทยเป็นประเทศผู้กลั่นน้ำมันที่สำคัญของเอเชีย ห้า เทียบกันทั่วโลกแล้ว ประเทศไทยจัดว่าเป็นประเทศที่การลงทุนทำได้ง่ายเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก เท่าเท่าแคนาดาและเยอรมัน เช่นกู้เงินได้เร็ว ก่อสร้างได้เร็ว หาคนทำงานได้เร็ว จดทะเบียนบริษัทได้เร็ว หก ไทยเป็นประเทศที่ส่งออกและนำเข้าอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก ประเทศไทยทำได้ไม่เลว เจ็ด ไทยทำรายได้จากอุตสาหกรรม ฐานความรู้ความชำนาญ เป็นอันดับที่ สามสิบ ของโลก แปด ไทยเป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าอุตสาหกรรมอันดับ สิบเจ็ด ของโลก เก้า ประเทศไทยผลิตสินค้าเกษตร เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก สิบ ไทยเป็นผู้ส่งออกอาหาร อันดับ หก ของโลกพอๆกับเดนมาร์ก ออสเตรเลีย สิบเอ็ด ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลก สิบสอง ไทยขายบริการสนามบินได้เป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลก สิบสาม กรุงเทพและลอนดอน แย่งกันเป็นเมืองอันดับหนึ่งด้านการท่องเที่ยวของโลกมาหลายปี ในที่สุดกรุงเทพได้คะแนนจากชาวต่างชาติเป็นอันดับหนึ่งของโลก สิบสี่ ประเทศไทยมีสำรองเงินตราต่างประเทศ อันดับ สิบสอง ของโลกสูงกว่าเยอรมัน ค่าเงินเสถียรมาก แข็งเหมือนกับเงินสวิตเซอร์แลนด์ ถือเป็น safe haven ของโลกด้านการเงินในขณะนี้ ถือว่าพวกเราโชคดีที่อยู่ในประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และเราจะเจริญรุ่งเรืองต่อไป สิบห้า เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ธนาคารโลกเลื่อนประเทศไทยขึ้นสู่ประเทศกลุ่มรายได้ปานกลางขั้นสูง Upper Middle Income Country เพราะเขาบอกว่ารายได้เข้าเกณฑ์นะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิบหก ประเทศไทยมีอัตราคนว่างงานต่ำเป็นอันดับสองของโลก แถมยังมีคนต่างชาติมาทำงานอีกประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านคน แสดงว่าไทยมีงานเกินจำนวนแรงงานคนในชาติการที่เรามีการทำเขตเศรษฐกิจเสรีกับออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จีน อินเดีย อาเซียน เกาหลี รวมประชากรร่วม สองพัน ล้านคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าในกลุ่มอาเซียนภาษีเท่ากับศูนย์ เมกากับยุโรปจึงต้องการเข้ามาร่วมมาก สิบเจ็ด ค่าครองชีพเมืองไทยอยู่ที่อันดับ แปดสิบเอ็ด ของโลก ถูกกว่าพม่า อินโดเยอะ สิบแปด ไทยถูกจัดเป็นประเทศที่น่าลงทุนอันดับ แปด ของโลก สิบเก้า ถ้าคนในโลกจะเกษียณอายุ ผลการสำรวจบอกว่า เมืองไทยเหมาะมากที่จะมาใช้ชีวิตหลังเกษียณในไทย ในอันดับ เก้า ของโลก ยี่สิบ ไทยเป็นประเทศผู้ส่งออกดิสไข่อันดับหนึ่งของโลก ส่งออกยางและน้ำตาลอันดับสองของโลก ส่งข้าวออกเป็นที่หกของโลก ส่งรถยนต์ไปขายอันดับที่สิบห้าของโลก ไทยเป็นผู้ผลิตส่งออกหมู ไก่ ไข่ เป็ดชั้นนำ ผักผลไม้เพียบ ต่อไปจะส่งดอกไม้ตีตลาดโลก แบบโคแวน มาเก็ตของอังกฤษ ยี่สิบเอ็ด คนต่างชาติชอบมาอยู่เมืองไทย มาทำงานเมืองไทย ที่พักระดับดีถูกสุดในเอเชีย อาหารดี โรงพยาบาลดี ทุกสถานทูตในย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัทใหญ่ๆ ในเวียดนาม ลาว กัมพูชา ตะวันออกกลาง มาใช้บริการทางการแพทย์ของไทย การแพทย์ไทยดังมาก อยู่ประเทศอื่น ต้องมาใช้บริการรักษาพยาบาลในเมืองไทยมีโรงเรียนอินเตอร์ชั้นนำหลายสิบแห่ง เที่ยวได้ทั้งคืน กินเหล้าได้ทั้งคืน มีทะเลภูเขา ป่าไม้ มีอาหารทุกชาติ ห้างใหญ่สุดให้เมียได้เดินช้อปปิ้งเป็นวันๆ รถไฟฟ้าก็มี เป็นเมืองของหนุ่มสาว บรรยากาศทั่วไปปลอดภัยดีกว่าอีกหลายประเทศมาก ยี่สิบสอง คนไทยต้อนรับคนทุกศาสนา ทุกคนมีเสรีภาพในการเป็นเกย์ ทอม ดี้ เลสเบี้ยน ยี่สิบสาม ไทยมีระบบคมนาคมดีกว่าจาการ์ตา ฮานอยเยอะ ยี่สิบสี่ ในเมืองไทย คุณหาห้องน้ำสะอาดได้ทั่วไป เรื่องนี้สำคัญสุดๆ สำหรับผู้หญิงทุกคน ยี่สิบห้า สถานทูตอเมริกัน ขนชาวอเมริกันมารับเอกสิทธิ์ทางการทูตมาอยู่กันในไทยมากกว่า สี่พัน คน อาจมีจำนวนคนในสถานทูตอเมริกัน มากกว่าคนในสถานทูตอเมริกันที่ไปอยู่ในประเทศอื่นๆก็ได้ ยี่สิบหก คนไทยส่วนใหญ่มีนิสัยดี มีกาลเทศะ ไม่วุ่นวายเหมือนคนชาติอื่นให้เกียรติคนต่างชาติ ยี่สิบเจ็ด ประเทศไทย อากาศไม่ร้อนจัด ไม่เย็นจัดเหมือนประเทศอื่น ยี่สิบแปด เมืองไทยน่าอยู่ น่าทำงาน สภาพแวดล้อมดีกว่าคนในประเทศอื่น ยี่สิบเก้า ชาวต่างชาติ ยกย่องวัฒนธรรมไทยว่าสูงเด่น เข้มแข็ง เป็นอันดับแปดของโลก ต้องการบอกกล่าว ความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ให้คนไทย ลูกหลานของเรา นักเรียนของเราภูมิใจในความเป็นคนไทย ในชาติไทยของเราบอกเล่าให้เพื่อนต่างชาติของคุณได้ทราบเพื่อเขาจะได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น เพื่อท่านและลูกหลานของท่าน จะได้รู้จักและภูมิใจในประเทศของตนเอง และจะได้รู้ว่าคนรุ่นก่อนๆและบรรพบุรุษของเรา ได้ร่วมกันสร้างประเทศนี้กันขึ้นมา ขอให้ทุกคนมีความกตัญญูต่อประเทศชาติมากขึ้น จากความแข็งแกร่งของประเทศไทย เครดิตข้อมูล เขียนโดย สมเกียรติโอสถสภา